ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูหยีสอนเลขนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องการบวกและการลบทศนิยมไปใช่ไหมคะ ค่ะวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการคูณและการหารทศนิยม มาดูในหน้าที่หกพร้อมกันเลยนะคะ หน้าที่หกเรื่องแรกที่เราจะเรียนก็คือการคูณทศนิยม การคูณทศนิยมหมายความว่าอะไร ลองอ่านดูก่อนนะคะ เขาบอกว่าเพื่อความสะดวกอาจทำได้โดยการละจุดทศนิยม ละจุดแปลว่าเราไม่สนใจจุดทศนิยม มาดูกันนะคะทำไมไม่สนใจ แล้วนำมาคูณเช่นเดียวกับคูณจำนวนนับ หมายความว่าเอาตัวเลขมาคูณกันปกติ ถ้าตัวตั้งเป็นทศนิยมที่มี A ตำแหน่ง A ตำแหน่ง ตัวคูณมี B ตำแหน่ง ทศนิยม B ตำแหน่ง ผลคูณจะเป็นทศนิยมที่มีตำแหน่ง A บวก B ตำแหน่งจะเป็น A บวก B แล้วตอบเป็นจำนวนบวกหรือลบตามเกณฑ์การคูณดังต่อไปนี้ เดี๋ยวครูขออธิบายในกรอบนี้ก่อนนะคะ ในกรอบนี้เขาหมายความว่า ถ้าสมมุติว่ามีทศนิยมคูณกันเช่น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณด้วย ศูนย์จุดห้า หนึ่ง คือละจุด ละจุดหมายความว่านักเรียนเอาหนึ่งกับห้ามาคูณกันใช่ไหมคะ ละจุดไม่สนใจจุด หนึ่งคูณห้าได้ห้า ละจุดเสร็จ ทีนี้เขาบอกว่า เอาตำแหน่ง A ตัวตั้งมีตำแหน่ง A ตำแหน่ง A ตำแหน่งนี้คืออะไร มาดูตัวตั้งของตรงนี้ ตัวตั้งหนึ่งตำแหน่ง สองตำแหน่ง สองตำแหน่ง ตัวคูณกี่ตำแหน่งคะ หนึ่งตำแหน่ง รวมกันกี่ตำแหน่ง รวมกันกี่ตำแหน่ง รวมกันสามตำแหน่ง เพราะฉะนั้นผลคูณ ผลคูณก็จะตอบสามตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม ครบสามแล้วเราก็ใส่จุดข้างหน้า เพราะฉะนั้นใส่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนูก็ตอบได้เลยว่าคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า แบบนี้นะคะ ความหมายของเอาตำแหน่งมารวมกัน ทีนี้เราบางข้ออาจจะเป็นบวกเป็นลบดูกัน มันคล้ายๆกับการคูณจำนวนเต็ม ข้อที่หนึ่ง การคูณทศนิยมที่เป็นจำนวนลบ ด้วยทศนิยมที่เป็นจำนวนลบคูณกัน จะได้ผลคูณเป็นทศนิยมที่เป็นจำนวนบวก และมีค่าเท่ากับผลคูณของค่าสัมบูรณ์ของสองจำนวนนั้น แปลว่าเอาตัวเลขมาคูณกันธรรมดาแล้วคำตอบจะกลายเป็นค่าบวกเหมือนกับจำนวนเต็ม ลบ คูณลบได้อะไรคะบวก บวกคูณบวกได้บวกเหมือนกันเครื่องหมายเดียวกันคูณกันคำตอบจะออกมากลายเป็นค่าบวกข้อสอง การคูณระหว่างทศนิยมที่เป็นจำนวนบวก กับทศนิยมที่เป็นจำนวนลบคูณกัน จะได้ผลคูณเป็น ลบ จะได้ผลคูณเป็นลบหมายความว่าถ้าเครื่องหมาย คนละเครื่องหมายกันเครื่องหมายตรงข้ามกัน เมื่อคูณกันแล้วผลคูณจะได้ค่าลบ เช่น ลบคูณบวก บวกคูณลบเห็นไหมคะเท่ากับลบเหมือนกัน ได้ค่าลบ มาดูกัน ข้อที่หนึ่ง จงหาผลคูณ จงหาผลคูณ และจุดก็คือมองแค่ตัวเลขครูจะทำวิธีแบบตรงๆไปเลยนะคะดูแค่ตัวเลข มองเป็นเลขหนึ่งกับมองเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งได้อะไรคะได้หนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง ทีนี้ เรามาเขียนคำว่าดังนั้นจะเป็นการสรุปคำตอบของเราอันนี้ ยังไม่ใช่คำตอบนะคะตรงนี้ยังไม่ใช่คำตอบ ดังนั้น ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เท่ากับ เขียนคำตอบลงไปก่อนค่ะหนึ่งอ่าทีนี้เรามาดูตำแหน่งของตัวตั้งทศนิยมกี่ตำแหน่งหนึ่งตำแหน่ง ตำแหน่งของตัวคูณหลังเครื่องหมายคูณคือเขาเรียกว่าตัวคูณกี่ตำแหน่งคะหนึ่ง สอง หนึ่งตำแหน่งรวมกับสองตำแหน่งเป็นกี่ตำแหน่งสามตำแหน่งหนูก็ใส่หนึ่งตัวมันเองด้วยสอง สามแล้วต่อจากนั้นใส่จุด ที่เหลือเติมเลขอะไรคะศูนย์ ศูนย์หน้าจุดก็เป็นเลขศูนย์เหมือนกันเขาเรียกว่าสามตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม สามตำแหน่งเพราะฉะนั้นหนูก็ตอบได้เลย ตอบ อันนี้เป็นค่าค่าบวกอันนี้เป็นค่าบวกเครื่องหมายเดียวกันคูณกันก็ตอบ บวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เรียบร้อย เรียบร้อยนะคะ ข้อที่สอง เปลี่ยนกันบ้างข้อที่สองเราไปฝึกทำนะคะต่อไปข้อที่สาม ค่ะมาดูข้อสามนะคะข้อสามลบ หนึ่งจุดห้า เป็นลบ คูณวงเล็บติดกันเนี่ยก็คือการคูณคูณลบ ศูนย์จุดสอง ก็คือการลบลบคูณลบกลายเป็นเครื่องหมายเดียวกันคูณกันค่าจะได้บวกนะคะ แล้วก็ละ ละจุดทศนิยมละจุดทศนิยมมองเป็น หนึ่งจุดห้า ก็มองเป็นอะไรคะ สิบห้า ศูนย์จุดสอง ก็มองเป็น สอง สิบห้าคูณสอง สามสิบ สามสิบแต่ยังไม่ใช่คำตอบ ดังนั้น วงเล็บลอกโจทย์เลยนะคะลบ หนึ่งจุดห้า วงเล็บลบ ศูนย์จุดสอง คือการคูณกัน เขียนสามสิบลงไปตรงนี้ก่อน สามสิบ มาดูกันลบ หนึ่งจุดห้า ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง หนึ่งขีด y ลบ ศูนย์จุดสอง ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเพราะฉะนั้นรวมกันเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะสองตำแหน่ง สองตำแหน่งไล่มาหนึ่งตำแหน่ง สองตำแหน่งใส่ ครบและครบสองและใส่จุดหน้าจุดเป็นเลขศูนย์ ตอบ ศูนย์จุดสามศูนย์ หรือ ศูนย์จุดสาม ก็ได้และทีนี้เครื่องหมายใส่เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายบวกลบคูณลบเป็นบวกนะคะตอบต ศูนย์จุดสาม นะคะตอบแค่ ศูนย์จุดสาม ก็พอ ใครจะตอบ ศูนย์จุดสามศูนย์ ได้ไหมอ่ะครูก็ให้ถูกเหมือนกันนะคะ อ่าต่อไปข้อ โอ้ข้อสี่ง่ายทำเอง ข้อห้ามาดูข้อห้า หนึ่งเรามา guideline ก่อนว่าคำตอบเราจะได้ค่าบวกหรือค่าลบ ลบหนึ่งเป็นค่าอะไรคะ ค่าลบ คูณลบ สิบเจ็ดจุดห้า เป็นค่าอะไรคะเป็นจำนวนลบ ลบคูณลบเป็นบวกเพราะฉะนั้นคำตอบเราจะต้องเป็นจำนวนบวกนะคะ ลบหนึ่ง สิบเจ็ดลบ สิบเจ็ดจุดห้า มองเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คูณด้วยหนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคูณหนึ่งก็ได้ตัวเดิม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ดังนั้น ดังนั้น ลบหนึ่งคูณลบ เจ็ดเอ่อลบสิบเจ็ดจุดห้า เท่ากับ ลบคูณลบเป็นอะไรคะเป็นบวกใส่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าไปก่อน ตัวตั้งมีทศนิยมไหมคะ ไม่มี ไม่มี ตัวคูณมีทศนิยมกี่ตำแหน่งคะหนึ่งตำแหน่งเพราะฉะนั้นใส่จากข้างหลังมาข้างหน้าหนึ่งตำแหน่ง หนึ่งตำแหน่งเห็นไหม ใส่จุดเรียบร้อย ตอบตอบได้เลย ตอบ สิบเจ็ดจุดห้าเรียบร้อย มาข้อหก ข้อหกจะช่วยทำดีกว่าโอ้โห ข้อหก ค่าอะไรคะค่าลบค่าอะไรคะค่าลบลบคูณลบจะกลายเป็นบวกอ่ะคำตอบต้องเป็นค่าบวก เรียบร้อยลบ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง มองเป็นอะไรคะมองเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คูณด้วยลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง มองเป็นหนึ่ง เรียบร้อย หนึ่งคูณอะไรก็ได้ตัวนั้น เห็นไหมคะ ต่อไปดังนั้น วงเล็บลบ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง คูณด้วยลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เท่ากับ ใส่ก่อนเลยค่ะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ทศนิยมตัว ตัวตั้งหนึ่งตำแหน่งหนึ่ง สอง สาม สามตำแหน่ง หนึ่งบวกสามกลายเป็นกี่ตำแหน่งคะสี่ตำแหน่งหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตำแหน่ง ใส่จุด ที่เหลือใส่อะไรคะศูนย์ ศูนย์ ตอบได้ยัง ตอบตอบ คำตอบจะต้องเป็นค่าบวกหรือค่าลบค่าบวกเพราะฉะนั้นตอบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เรียบร้อย เรียบร้อยนะคะ ที่เหลือลองไปฝึกทำเองนะคะ ดูซิว่าจะได้คำตอบเป็นบวกหรือลบ หน้าถัดไป จงหาผลลัพธ์ ข้อที่หนึ่ง ลบ ศูนย์จุดสามห้า ลบ ศูนย์จุดสามห้า เป็นค่าลบคูณด้วยลบ หนึ่งจุดสาม ก็เป็นค่าลบคูณกันแล้วคำตอบก็จะเป็นบวกนี่คำตอบเราได้แล้วต้องเป็นบวกแน่ๆลบ ศูนย์จุดสามห้า มองเป็น สามสิบห้า คูณด้วยลบ หนึ่งจุดสาม ละจุดไว้มองเป็น สิบสาม ห้าคูณสาม สิบห้า สามคูณสามเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ ต่อไปหนึ่งคูณห้าได้ห้า หนึ่งคูณสามได้สาม บวกกัน ดึงลงมาใช่ไหมคะห้าบวกกัน ห้าบวกกัน สี่ ขีดเส้นใต้ ดังนั้น ลบ ศูนย์จุดสามห้า คูณลบ หนึ่งจุดสาม เท่ากับ เขียนก่อนค่ะ สี่ ห้า ห้า เขียนก่อนนะ ทีนี้เรามาดูตำแหน่ง ตัวตั้งกี่ตำแหน่งคะ สองตำแหน่ง ตัวคูณหนึ่งตำแหน่ง รวมกันเป็นสามตำแหน่ง หลังสุดมา หนึ่ง สอง สาม ครบแล้วใส่จุดทศนิยม ลบคูณลบกลายเป็นบวก อ่า โอเค ตอบตอบ ศูนย์จุดสี่ห้าห้า เรียบร้อย ข้อสองไปฝึกฝีมือนะคะ ข้อสองไปลองทำเองเนาะ ต่อไปข้อที่สาม ค่ะมาดูข้อที่สามนะคะ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสอง เป็นบวกหรือเป็นลบ เป็นบวก คูณด้วยลบ หนึ่งจุดห้า เป็นลบ เพราะฉะนั้นคำตอบจะกลายเป็นลบ คนละเครื่องหมายกัน หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสอง ละจุดไว้มองเป็น หนึ่งพันสิบสอง ลบ หนึ่งจุดห้า มองเป็น สิบห้า ทีนี้ค่อยๆคูณนะคะ ห้าคูณสอง สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ห้าคูณหนึ่งเป็นห้าบวกตัวทดหนึ่งเป็นหก ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ ห้าคูณหนึ่งได้ห้า ต่อไป หนึ่งบ้าง หนึ่งคูณสองได้สอง หนึ่งคูณหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งคูณศูนย์ ศูนย์ หนึ่งคูณหนึ่ง หนึ่ง เรียบร้อย ทีนี้เราก็นำมาบวกกันนะคะ ศูนย์ หกบวกสอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งจุดแปดศูนย์ หนึ่งห้าหนึ่งจุดแปดศูนย์ ดังนั้น หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสอง คูณลบ หนึ่งจุดห้า เท่ากับ เขียนตัวเลขไปก่อน หนึ่งห้าหนึ่ แปดศูนย์ ทศนิยมกี่ตำแหน่งมาดูกันหนึ่งตำแหน่งบวกหนึ่งตำแหน่งเป็นสองตำแหน่งใช่ไหมคะหนึ่งตำแหน่งบวกหนึ่งตำแหน่งเป็นสองตำแหน่งใส่จุดทันที ทีนี้คำตอบจะกลายเป็นลายจะกลายเป็นลบ กลายเป็นลบลบคูณบวกได้ลบ ตอบได้ทันที ตอบตอบลบหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดแปด ลบหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ข้างหลังไม่เขียนก็ได้ เรียบร้อยนะคะข้อที่สาม ต่อไป ข้อที่สี่ ข้อที่สี่ไปฝึกทำมา ข้อที่ห้า ข้อที่ห้าง่ายไหม ข้อที่ห้าลองไปฝึกทำมาเพราะว่าคูณด้วยศูนย์ก็ตอบอะไรเลยทันที ไปให้แค่นี้ ข้อที่หก คูณกันสามตัว หนูมองแค่อ่ะ ลบหนึ่งจุดศูนย์สองเป็นอะไรคะเป็นลบ มองเป็น คูณบวก หนึ่งร้อยเป็นบวกใช่ไหมลบหนึ่งก็คูณกับลบ ดูดิมันจะได้อะไร ลองดูก้อนนี้ การคูณเราสามารถมีสมบัติการสลับที่จะคูณอะไรก่อนก็ได้ถ้าครูจะเอาลบคูณลบจะได้อะไรคะลบคูณลบจะกลายเป็นบวกทันที บวกคูณบวกก็ได้อะไรคะบวก คำตอบจะเป็นบวกนะหรือบางคนไม่ชอบชอบแบบอย่างนี้ข้างๆกันบวกคูณลบได้ลบ อันนี้ลบ ลบคูณลบได้อะไรคะได้บวก เพราะฉะนั้นไม่ว่าหนูจะเอาอะไรคูณกันก่อนก็ได้คำตอบจะกลายเป็นอะไรคะเป็นบวก เป็นบวกนะคำตอบจะกลายเป็นบวก หนูจะเอาลบคูณลบก่อนลบคูณลบเป็นบวกแล้วค่อยคูณกับบวกมันก็ได้บวกใช่ไหมคะอ่า เรามาดูกัน เรียบร้อยคำตอบจะได้แล้วนะว่าเป็นค่าบวกลบหนึ่งร้อยสอง ขออภัยค่ะลบหนึ่งจุดศูนย์สองคูณหนึ่งร้อยคูณด้วยลบหนึ่ง ลบหนึ่งตรงนี้หนึ่งคูณมองเป็นหนึ่ง หนึ่งคูณอะไรก็ได้ตัวเดิมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ ไม่สนใจเพราะว่าเราได้คำตอบแล้วมันต้องเป็นบวก หนูก็เอาหนึ่งร้อยสองคูณหนึ่งร้อย วิธีการคูณของครูนะคะ หนึ่งจะอยู่ตรงนี้ ที่เหลือถ้ามันเป็นเลขศูนย์ครูก็จะใส่ศูนย์ศูนย์ไปแบบนี้ ใส่ไปแบบนี้นะ คูณแบบรวดเร็ว ดึงศูนย์ลงมาดึงศูนย์ลงมา มองเป็นหนึ่งคูณสองได้สอง หนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง เห็นไหม ก็จะได้แล้วคำตอบของเรา ดังนั้น อ่าถ้าสมมติครูคูณกับหนึ่งอันนี้อีกตัวหนึ่งมันก็ได้ค่าเดิมใช่ไหมคะ ครูก็เลยไม่คูณ ดังนั้น ลบ หนึ่งจุดศูนย์สอง คูณหนึ่งร้อยคูณลบหนึ่ง ได้ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์ เขียนไปก่อน คำตอบเป็นบวกโอเคมาดูทศนิยม หนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่ง หนึ่งร้อยมีตำแหน่งทศนิยมไหมไม่ลบหนึ่งมีไหมไม่เพราะฉะนั้นมีแค่สองตำแหน่งนะคะเราก็นับจากข้างหลังหนึ่ง สองใส่จุด ใส่จุด ตอบตหนึ่งร้อยสองเฉยๆเลย เรียบร้อย มาดูข้อสามนะคะถ้ามะละกอสุกหนึ่งกรัมมีน้ำอยู่ ศูนย์จุดแปดหกเจ็ด กรัมมีแค่น้ำน้ำของมะละกอ เขาบอกว่ามะละกอสุกหนักหนัก หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมจะมีน้ำกี่กรัม จะมีน้ำกี่กรัม ข้อนี้เป็นการเปรียบเทียบของกรัมกับกิโลกรัมนะคะ ทีนี้เราต้องดูก่อนว่ากรัมกับกิโลกรัมเนี่ยเราจะทำเป็นหน่วยเดียวกันดีกว่าจะทำเป็นหน่วยอะไร จะเอากิโลให้เป็นกรัมหรือกรัมให้เป็นกิโล มาดูกัน จาก เอากิโลเป็นกรัมดีกว่าเนาะเอาหน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อยดีกว่าเนาะ จาก หนึ่ง กิโลกรัม จากหนึ่งกิโลกรัมเนี่ย คือหนึ่งกิโลมี กี่กรัมคะ หนึ่งพัน กรัม ข้อนี้กี่กิโลคะ หนึ่งกิโลไหม หนึ่งจุดห้า กิโล นั่นคือ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม คือ วิธีการนะคะหนึ่ง อ่าอันนี้เป็นเรื่องอัตราส่วนนะคะ หนึ่งเนี่ยทำยังไงให้ได้ หนึ่งจุดห้า เราจะใช้แค่การคูณกับการหารถ้าเป็นการเปรียบเทียบเป็นหยัตยางหรืออะไรเนี่ยหนึ่งทำยังไงให้เป็น หนึ่งจุดห้า หนึ่งก็คูณ หนึ่งจุดห้า ฝั่งนี้คูณ หนึ่งจุดห้า อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องคูณ หนึ่งจุดห้า ด้วย มีแค่ใช้แค่การคูณกับการหารนะคะ เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็คือ หนึ่งพัน คูณอะไรคะ คูณ หนึ่งจุดห้า เท่ากับ หนึ่งพัน คูณ หนึ่งจุดห้า หนึ่งพันห้าร้อย กรัม ได้แล้ว หนึ่งพันห้าร้อย กรัม หนึ่งพัน คูณ หนึ่งจุดห้า ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย กรัมนะคะ ทีนี้เราได้และหน่วยเดียวกันและ เขาบอกว่าอะไร มะละกอสุก หนึ่ง กรัม อันนี้คือการเปรียบเทียบนะคะ ของตรงนี้ นี่ มะละกอสุก หนึ่ง กรัม จะมีน้ำอยู่ ศูนย์จุดแปดหกเจ็ด จาก มะละกอ สุก หนึ่ง กรัม มีน้ำอยู่เท่าไหร่ ศูนย์จุดแปดหกเจ็ด กรัม ข้อนี้เขาต้องการมะละกอเนี่ย หนึ่งจุดห้า กิโลใช่ไหม หนึ่งจุดห้า ที่เราได้ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย กรัม ที่เราหามาเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย กรัม หนูก็จะได้แล้วว่า นั่นคือ มะละกอ สุก หนึ่งพันห้าร้อย หน่วยเดียวกัน กรัม มีน้ำอยู่ เหมือนกัน หนึ่ง ทำยังไงให้ได้ หนึ่งพันห้าร้อย โดยการคูณและการหาร หนูเลือกเอา หนึ่งคูณ หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น หนึ่ง เป็น หนึ่งพันห้าร้อย ได้ก็ต้องคูณ หนึ่งพันห้าร้อย ฝั่งนี้คูณ หนึ่งพันห้าร้อย ฝั่งนี้ก็ต้องคูณอะไรด้วย คูณ หนึ่งพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นหนูก็ได้ ศูนย์จุดแปดหกเจ็ด คูณ หนึ่งพันห้าร้อย ได้เท่าไหร่ ไปตอบมาเอง กรัม ไปตอบมานะคะ ได้เท่าไหร่ ค่ะมาดูข้อสี่นะคะ เขาบอกว่าเหล็กเส้นกลมขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบห้า มิลลิเมตร จะหนักเมตรละ สามจุดสองเจ็ดหก กิโลกรัม ถ้าเหล็กเส้นนี้ยาว สอง เมตร สี่สิบ เซนติเมตร จะหนักเท่าไหร่ มีตัวเลข สาม ตัวเลข แต่มีตัวเลขหนึ่ง หนึ่งตัวเลขที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ไม่ได้เอามาทำในการคำนวณ รู้ไหมคะ คืออะไร ก็คือตรงนี้เหล็กเส้นกลมขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบห้า มิลลิเมตร มันเป็นการบ่งบอกลักษณะของเหล็ก แบบเนี้ย มันเรียกแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เอามาคิดคำนวณ เหล็กอันเนี้ยจะหนักเมตรละ สามจุดสองเจ็ดหก แปลว่า หนึ่ง เมตร หนัก สามจุดสองเจ็ดหก กิโลกรัม ข้อนี้เขาถาม หนึ่ง เมตรไหม เขาถามว่าถ้าเหล็กยาว สอง เมตร สี่สิบ เซนติเมตร จะหนักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น ปัญหาของเราก็คือแปลง สอง เมตร สี่สิบ เซนติเมตรเนี่ยให้เป็นเมตรอย่างเดียว เพราะเราจะเปรียบเทียบกับเมตรตรงนี้ หนูก็จะได้ จาก เหล็ก ยาวสองเมตรสี่สิบเซนติเมตร คือกี่เมตรคะ คือ สองจุดสี่ เมตรนั่นเอง คือ สองจุดสี่ เมตร ได้แล้ว อันนี้คือ สองจุดสี่ เมตร จาก เนี่ย เปรียบเทียบจากตรงนี้นะคะ นี่ จากเหล็กยาวหนึ่งเมตร หนึ่งเมตร มีน้ำหนัก สามจุดสองเจ็ดหก กิโลกรัม กิโลกรัม นั่นคือเหล็กยาวกี่เมตรอันนี้ เหล็กยาว สองจุดอะไรคะ สองจุดสี่ เมตร มีน้ำหนัก ทีนี้เราก็เทียบ หนึ่ง ทำยังไงให้ได้ สองจุดสี่ หนึ่ง ก็ต้องคูณได้อะไรคะ สองจุดสี่ ฝั่งนี้คูณ สองจุดสี่ ฝั่งนี้ก็ต้องอะไรด้วย คูณ สองจุดสี่ เพราะว่ามันเป็นเหล็กยาวเหล็กยาวเหมือนกัน น้ำหนัก น้ำหนักเหมือนกัน แบบนี้ ก็จะได้ สามจุดสองเจ็ดหก คูณ สองจุดสี่ เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ กิโลกรัม ตอบตอบ ตอบมาให้เรียบร้อยนะคะ ลองฝึกการคูณดูนะคะ ว่าคำตอบจะถูกหรือเปล่า ค่ะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการคูณทศนิยม คลิปต่อไปจะเป็นการหารทศนิยมนะคะ ให้นักเรียนไปฝึกทำดูเยอะๆนะคะ ค่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ